ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะ คำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ความรักคือความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนเมื่อได้มาพบเจอกัน แต่เมื่อคบกันไปเรื่อยๆ บางคู่ต้องแยกจากกัน บางคู่ก็ต้องถอยห่างกันคนละก้าว เพราะรู้สึกว่าไม่สามารถไปกันได้ แล้วเราจะทำให้รักแรกพบไปสู่ความนิรันดร์ได้อย่างไร วันนี้เรามีแปดเคล็ดลับที่คนรักควรทำกันบ่อยๆ พร้อมข้อธรรมดีๆสำหรับผู้ครองเรือน มาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังมีความรักกันอยู่ มาติดตามกันเลยว่ามีเคล็ดลับดีๆอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง รู้จักเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่ต้น ความรักย่อมมีช่วงโปรโมชั่นด้วยการพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี ปกปิดนิสัยที่แท้จริงไว้ เพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกดีและมีความสุขแต่การสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ ก็เหมือนการทำให้อีกฝ่ายหลงชอบในสิ่งที่ไม่เป็นเรา ไม่ใช่ความจริงตั้งแต่ต้น ฉะนั้นถ้าหากอยากให้มีความรักยืนยาว ควรแสดงความเป็นตัวเองตั้งแต่ต้น และอย่าลืมทำความดีให้เสมอต้นเสมอปลาย ข้อที่สอง ไม่คาดหวังอีกฝ่ายจนเกินไป เคยได้ยินไหมกับประโยคสุดคลาสสิกที่ว่าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง เพราะการคาดหวังให้คู่รักของตัวเองดีกว่าที่เป็น พอไม่ได้ดั่งใจก็จะทำให้เป็นทุกข์และผิดหวัง เช่น ฝ่ายชายต้องการให้ผู้หญิงทำกับข้าว แต่ผู้หญิงทำไม่เป็น หรือยังไม่อยากทำก็อาจทะเลาะกันได้ ฝ่ายหญิงต้องการให้ฝ่ายชายไปส่งไปรับที่ทำงานทุกวัน แต่ฝ่ายชายไม่สะดวกก็อาจมีปัญหากันได้ และข้ออื่นๆอีก เช่น อยากให้เชียร์บอลทีมเดียวกัน เล่นเกมเดียวกัน อยากให้ไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ด้วยกัน แต่ต่างฝ่ายต่างเห็นต่าง ปัญหาพวกนี้ก็มีให้เห็นกันบ่อยๆ สรุปได้ว่าไม่มีใครชอบทำอะไรเหมือนกันไปซะหมด และไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบสามารถทำได้ทุกเรื่องตามที่อีกฝ่ายต้องการ ทางออกที่ดีคือควรจะยอมรับในตัวตนของกันและกัน พูดคุยกันว่าพอจะทำอะไรให้กันได้บ้างจะดีกว่า สาม มีเวลาให้กันอยู่เสมอ อีกข้อที่สำคัญที่ทำให้คู่รักต้องเลิกรากันไป ก็เพราะไม่มีเวลาให้กัน ต่างฝ่ายต่างทำงาน บางคนก็ต้องเดินทางไปอาศัยต่างประเทศนาน ทำให้ต้องแยกกันอยู่เป็นเดือนๆ สุดท้ายก็อยู่กันไม่รอด ต้องเลิกรากันไป ฉะนั้นเมื่อจะคบกันแล้ว ก็ควรคุยกันในเรื่องของเวลาให้ดี เข้าใจว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ต่างฝ่ายต่างก็ทำงาน ก็พอเข้าใจกันได้ แต่เสาร์อาทิตย์ก็ควรจัดสรรเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง ก็ยังดีกว่าไม่เจอกันเลย ส่วนคู่ไหนที่อยู่บ้านเดียวกัน เมื่อกลับมาบ้านก็ควรที่จะหากิจกรรมทำกันบ้าง เช่น ดูหนังดูทีวี เล่นเกมด้วยกัน หรือจะปฏิบัติธรรมด้วยกัน ก็จะเป็นสิริมงคลต่อกันมากขึ้น สี่ มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ความซื่อสัตย์คือคุณธรรมขั้นพื้นฐาน ทำให้ความรักดำรงต่อไปด้วยความราบรื่น ยิ่งในปัจจุบันที่มีหลายสิ่งยั่วยุให้อีกฝ่ายนอกใจไปมีอีกคน หรือมือที่สาม เช่นโลกออนไลน์ที่เปิดกว้าง ทำให้รู้จักคนอื่นๆได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นแอปหาคู่ แอปแชทต่างๆ และแม้กระทั่งการเล่นเกมออนไลน์ ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์กับมือที่สามได้อย่างง่ายดาย ฉะนั้นความซื่อสัตย์จึงเป็นคุณธรรมที่จำเป็นต้องรักษาไว้ให้ดี และถือเป็นกฎเหล็กที่ห้ามละเมิดโดยเด็ดขาด ถ้าเราหนักแน่น รักเดียวใจเดียว ไม่เจ้าชู้ ไม่มีอะไรต้องปิดบังกัน ชีวิตคู่ก็จะราบรื่น คบกันได้ยาวนาน ห้า ให้อภัยซึ่งกันและกัน คนเราเกิดมาบนสังคมที่แตกต่างกันออกไป และย่อมมีนิสัยการแสดงออก ความคิด และการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน ฉะนั้นต่างฝ่ายต่างต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จูนเข้าหากัน หากอีกฝ่ายทำให้ไม่พอใจ ทำในสิ่งที่ไม่ชอบพอกัน ก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน และหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดรู้ตัวว่าในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป หรือพูดจาไม่ดีออกไป โมโห ฉุนเฉียวเกินไปก็ควรรีบขอโทษและปรับปรุงตัวใหม่เพื่อให้รักเดินต่อไปได้อย่างราบรื่น หก มีคำหวานๆบอกรักกันเสมอ รู้จักบอกรักแก่กันเสมอหรือจะลองหาแคปชั่นหวานๆตามโลกออนไลน์มาใช้ให้ถูกช่วงเวลาก็จะสร้างรอยยิ้มให้แก่กันและกันได้มากทีเดียวบางคู่ก่อนแต่งงานบอกรักกันเสมอแต่พอหลังแต่งงานเริ่มกลับไม่บอกรักกันเลยทำให้ชีวิตคู่ดูเหี่ยวเฉาไม่หวานฉ่ำเหมือนที่เคยเป็นเราหมั่นเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อไม่ให้ไฟดับมอดลงไปฉันใด การบอกรักบ่อยๆก็เปรียบเสมือนเราเติมความรักให้สุขสว่างอยู่เสมอฉันนั้น เจ็ด แสดงความห่วงใยใส่ใจกันอยู่เสมอ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่ละเลยหน้าที่ที่ควรทำให้แก่กันเป็นกำลังใจให้แก่กันอยู่เสมอตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันร่วมกันคิดร่วมกันสร้างครอบครัวให้มีความสุข แปด มีศีลเสมอกัน คนที่จะเป็นเนื้อคู่กันได้พระท่านบอกว่าต้องมีศีลเสมอกันยกตัวอย่างเช่นมีศรัทธาเสมอกันมีจาคะเสมอกันมีปัญญาเสมอกันทั้งนี้ชีวิตคู่ที่ดีก็ควรหมั่นชวนกันไปทำบุญเสริมสิริมงคลให้ชีวิตคู่รุ่งเรืองพบแสงสว่างที่ปลายทางไปด้วยกัน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ปยุตโตได้กล่าวไว้ว่าคู่สร้างคู่สมชีวิตคู่ในอุดมคติจะเจริญมั่นคงเมื่อมีคุณธรรมรองรับเป็นมาตรฐานการจะแสดงออกภายนอกในทางที่ดีงามย่อมต้องอาศัยมีคุณธรรมต่างๆเป็นพื้นฐานอยู่ในจิตใจที่จะช่วยให้คงรักษาข้อปฏิบัติเหล่านี้ไว้ได้มั่นคงยั่งยืนและด้วยความจริงใจ ด้วยเหตุนี้ผู้ครองเรือนจึงต้องมีคุณธรรมสำหรับรักษาความสัมพันธ์อันดีนี้ไว้เป็นหลักในใจที่เรียกว่าฆราวาสธรรมหรือธรรมสำหรับชีวิตครองเรือนสี่ประการคือ หนึ่ง สัจจะ ความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้เกิดความไว้วางใจและไมตรีจิตสนิทต่อกัน สอง ธรรมะ คือการรู้จักบังคับควบคุมอารมณ์ข่มใจระงับความรู้สึกต่อเหตุบกพร่องของกันและกัน สาม ขันติ ความอดทนอดกลั้นต่อความหนักและความร้ายแรงทั้งหลายชีวิตของผู้อยู่ร่วมกัน และสี่จาคะ ความเสียสละ ความเผื่อแผ่แบ่งปัน ตลอดถึงความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน ชีวิตบุคคลที่จะมีความสุข ต้องรู้จักความเป็นผู้ให้ด้วย มิใช่คอยจ้องแต่จะเป็นผู้รับเอาฝ่ายเดียว และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน การให้ธรรมะข้อคิดคติธรรมเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ